สั่นน่ะ ตกใจ
สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอ้าวช่างอาม ขยันขันแข็งวันนี้ได้ทิปใช่ไหมเท่าไหร่กี่หมื่น
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่ได้นับเลยไหมเป็นปึกเลยป่ะ ลูกพี่จะหนีเที่ยวแล้ว ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไปชาร์จแบตซะหน่อยสี่ห้าวัน เพราะว่าช่วงเนี้ยทั้งผมทั้งแฟนเนี่ยร่วงเลยนะไมเกรนนะครับแล้วก็แฟนก็เพิ่ง admit นะบ้านหมุนทำงานหนักเกินไปนะครับขอไปพักสักนิดนึงปล่อยให้เด็กๆดูแลร้านนะครับช่วงนี้ก็ งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะปิดหน้าร้านประกอบเครื่องแล้วเพราะว่าลูกพี่ไม่อยู่ก็ให้เวลานะเคลียร์งานเครื่องในร้านงานเครื่องค่อนข้างเยอะนะ สี่ห้า ตัวทำไม่ทันนะครับคันนี้ก็ล้างท่อร่วมไอดีนะครับ นี่ ท่อร่วมไอดีแล้วก็ปรับตั้งวาล์วเดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องหล่อเย็นอีกแล้วนะหล่อเย็นเนี่ยมีความสำคัญยังไงแล้วอุปกรณ์หล่อเย็นเนี่ยตัวไหนที่ราคาโคตรถูกเลยนะแต่ว่าทำให้เครื่องยนต์เนี่ยพังชิบหายไว้ป่วงได้แบบยกเครื่องใหม่มาแล้วนะหลายๆคันนะครับเหมือนเดิมนะท่านที่เพิ่งเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็น Pajero Sport นะเครื่องไททันนั่นแหละนี่นะดูอาการก็คือเมื่อวานเนี่ย โอเวอร์ฮีต นะครับน้ำเดือดเกจความร้อนนี่พุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับตรวจสอบดูแล้วหม้อน้ำไม่น่าจะตันหรอกนะเพราะว่าก็วิ่งมาปกติอ่ะไม่ได้ซัดยาวๆอะไรเงี้ยนะน้ำเดือดเกจความร้อนตีขึ้นสูงนะครับต้องมาคุยกันก่อนนะเรื่องระบบหล่อเย็นนะครับระบบหล่อเย็นเนี่ยมีความสำคัญและสร้างความเสียหายให้รถยนต์เนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับอู่ผมนะครับหล่อเย็นไม่ถ่ายหล่อเย็นปลอมไปเติมน้ำเปล่าอะไรเงี้ยนะแต่ว่าคันนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุโดยตรงมาจากน้ำยาหล่อเย็นแต่ว่ามันมีการรั่วของระบบหล่อเย็นนะครับ มันรั่วตรงนี้นี่จะให้ดู ฝาหม้อน้ำ ใช้มานานแล้วนี่นะ ปกติสภาพมันจะต้องมีไอหัวจุกตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหม นี่ หัวจุกหายหัวจุกแค่เนี้ยหาย เกือบชิบหายนะครับ เครื่องเกือบพัง พอเครื่องเย็นเสร็จปุ๊บ เจ้าของรถเติมน้ำได้ประมาณสักสามขวดใหญ่ๆ ก็ตกประมาณสักสี่ลิตรกว่าๆมั้งนะ หายแทบทั้งระบบนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้แค่ตัวแบบไอ้จุกๆเนี่ยหายเฉยๆเนี่ยเห็นไหมกระจายแยกออกเป็นชิ้น พยายามตรวจสอบดูด้วยนะครับ ฝาหม้อน้ำแบบนี้มักจะใช้ในรถยนต์เบนซินตระกูลโตโยต้านะครับ แล้วก็พวก Honda ก็มีใช้บ้าง แล้วก็มิตซูบิชินะครับ ต้องตรวจดู ฝาหม้อน้ำแบบนี้ตรวจดูง่ายก็แค่ดูภายนอกมันเนี่ยเห็นไหมถ้าหัวจุกแบบนี้มันอยู่ครบก็คือปกตินะครับ ถ้าหัวจุกแบบนี้ไม่มีน้ำรั่วออกนะ เวลาเราวิ่งเนี่ยน้ำจะดันออกน้ำหายไปเลยแหละนะ ส่วนถ้าเป็นฝาหม้อน้ำแบบนี้นี่ อันนี้ของพวกอีซูโตต้าทั่วไป วิธีการตรวจเช็คนะ ง่ายๆเลย ดูหน้าตาลองกดกดดูเออมันเป็นสปริงดีอยู่ ส่วนมากจะดูกันแค่นี้ แต่จริงๆแล้วฝาหม้อน้ำแบบเนี้ยต้องดูวาล์วตัวนี้ด้วยนี่นะ ต้องแงะ นี่เห็นไหม วาล์วตัวนี้ตายหรือเปล่า บางคันเนี่ยแดงแป๊ดเลยสนิม แงะตัวเนี้ยไม่ออกแล้วเปลี่ยนนะครับไม่กี่บาทให้เปลี่ยนทิ้งนะถ้ายังไม่อยากโอเวอร์ฮอนเครื่องไม่อยากใส่ฝาสูบเนี่ย ต้องดูดีๆเนี่ย นะ ถ้าวาล์วตัวเนี้ย ใช้ได้ถ้ามันงัดอย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าใช้ได้นะสมบูรณ์อยู่ แต่ถ้ามันติดมันกดไม่ลงแล้วก็ตัวเนี้ยงัดไม่ขึ้นเนี่ยเปลี่ยนนะครับของแท้ไม่กี่บาทไม่แพง ส่วนตัวเนี้ยจะเจอบ่อยมากๆนะครับในกลุ่มพวกไททันก็เจอบ่อยนะ Honda ก็เจอบ่อยโตโยต้าก็เจอบ่อยเปิดมาปุ๊บหัวจุกหายนะเนี่ยเราก็ไปหาซื้อมาใหม่ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ใช้ได้นานนะครับ ถ้าหายลักษณะนี้ทิ้งเปลี่ยนเลยแล้วก็จะให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับเป็น สี่ เจ เค หนึ่ง นะ ดีแม็ก นะครับเปิดฝาสูบออกมาแล้วฝาสูบไม่แตก นะแต่ว่าฝาสูบเนี่ยเอาคืนไม่ได้เพราะน้ำยาหล่อเย็นโดยเฉพาะเลยนะครับน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยสร้างความเสียหายให้เครื่องยนต์เนี่ยมากเลยมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะดูไกลๆเนี่ยฝาสูบเหมือนจะสวยนะครับอาการก็คือสตาร์ทติดยากนะแล้วก็น้ำหายบ่อยๆนะมีเสียงเคกผิดปกติด้วย เรามาดูกันว่ามันเสียตรงไหน นี่นะ ดูรูน้ำ รูน้ำนี่รูน้ำนี่ยังไม่เท่าไหร่นี่เกือบถึงขอบแล้ว นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยทั้งนั้นเลยดีว่าฝาสูบตัวเนี้ยเป็น ดีแม็ก เขามันเร็วตัวแรกๆถ้าเกิดว่าวางอยู่ใน body All New D-Max เนี่ยพวกตาน้ำไปแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยสังเกตว่าตาน้ำเขาทน เพราะว่ามันเป็น Isuzu D-Max ตัวเก่านะครับนี่เห็นไหม นี่ นี่ รูไหนที่โดนน้ำคือไปหมด เห็นไหม ถ้าทะลุถึงขอบเนี่ยคือจบแล้วนะครับ นี่ นี่ นี่อีก นี่อีก แล้วก็หนักสุดตรงนี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหม อีกนิดเดียวจะถึงหลังฝาสูบแล้วนะครับ อีกประมาณสักไม่ถึงสองมิลน่ะ ทะลุแน่นอนนะ ฝาลักษณะนี้เนี่ย ผมลองปรึกษาทางโรงกลึงดูแล้ว ถ้าจะซ่อมเนี่ย มันซ่อมได้นะครับ มันเชื่อมมิเนียม เชื่อมแต่ละรูเนี่ย ไอ้ที่มันแหว่งมันเว้าหายไปที่โดนน้ำกัดเนี่ย แล้วก็ใส่หน้าใหม่ แต่ว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าในระหว่างเชื่อมเนี่ย มันโดนไฟโดนความร้อนสูงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะทะลุไปถึงไหน แนะนำให้เปลี่ยนจะดีกว่านะ ถ้าเปลี่ยนเนี่ยคุ้มกว่า จะได้ไม่ต้องมาเปิดฝาสูบสองรอบนะครับ ไม่ใช่ใช้ใช้ไปปุ๊บอ้าวทะลุอีกแล้วนะ อันนี้คือฝาสูบสำหรับ สี่ เจ เค นะ ที่ผมเจอแล้วอาการหนักที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับ หนักที่สุดเลย ถ้าเป็นคันอื่นๆก็จะแค่แดงอยู่ในรู แดงมีสีแดงข้างในเนี่ย อย่างเงี้ย เหมือนคลิปหลายๆคลิปที่ถ่ายให้ดูนะครับ ที่มีปัญหาหล่อเย็น จะมีสีแดงเฉยๆ ถ่ายน้ำออกมาก็คือจะเป็นแบบสีเหมือนโอวัลตินอะนะ สีเหมือนพวกชาเย็นอะไรเงี้ย สีส้มๆ แต่ฝาสูบคันนี้คือหนักที่สุดแล้วเท่าที่เคยเจอมา แนะนำให้เปลี่ยนฝาสูบดีกว่านะครับ แล้วก็รถยนต์อีกชนิดหนึ่งนะ อีกยี่ห้อหนึ่งที่เจอบ่อยๆเลย รุ่นนี้เจอบ่อยที่สุด แล้วก็อายุเยอะแล้วนะครับ เป็นนิสสัน เอ็น วี นะ นิสสัน เอ็น วี เนี่ยชอบรั่ว รั่วพวกเนี้ยแล้วก็เชื่อมไปหาพวกรูน้ำมันเครื่อง มันจะวิ่ง ไอ้พวกรูน้ำเนี่ยมันจะวิ่งหารูน้ำมันเครื่อง เสร็จปุ๊บน้ำเข้าไปปนกับน้ำมันเครื่อง ทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยสีแบบเป็นนมอ่ะนะ เป็นข้นๆ เป็นนมแล้วก็น้ำหาย ถ้าปล่อยไว้นานชาร์ปละลายอีกนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเข้าไปปนในระบบน้ำมันเครื่องนะครับ อันตรายมาก มันก็เชื่อมได้ เมื่อก่อนเคยซ่อมให้ลูกค้าไปนะครับ เพราะว่ามันผุมาเยอะนะ ถ้าเราส่งลงกลึงปุ๊บ ลงกลึงเขาดูแล้วอาการอ่ะมันพอจะพอกได้ พอกเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่หน้าให้เรียบ แค่นั้นเองจบนะครับ แต่ว่าคันนี้มันเกินเยียวยาเนี่ยดู เห็นไหม เละเทะไปหมดนะครับ อย่างกระทำเห็นไหม มีหินงอกหินย้อยด้วย เนี่ย หล่อเย็นอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะ เห็นไหมเนี่ย เละเทะมากนะครับ ฝาสูบอันเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ก็มีหลายทางเลือกหนึ่งก็คือจะไปเอาฝาสูบเชียงกงแบบถอดมาก็ได้นะ เป็นแท้นะครับ แท้ถอดมาส่งอัดน้ำดีๆ ดูวาล์วดีๆนะ ถ้าเกิดว่าฝามันสวยแล้วก็ทำการแค่ว่าถอดวาล์วออกมาบดวาล์วแล้วก็เปลี่ยนซีลวาล์วใหม่แค่นั้นเองก็จบนะครับ ดูพวกวาล์วเนี่ยมันทรุดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือวาล์วสวยอยู่นะ แต่ว่าฝาสูบเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับน้ำยาหล่อเย็นนะ อย่าลืมหล่อเย็นเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เน้นย้ำฝาหม้อน้ำดูดีๆ เนี่ยราคาไม่ถึงพันนะนะ แต่ว่าเครื่องเกือบพังนะครับ แล้วรุ่นเนี้ย ฝาสูบเป็นมีเนียมด้วยต้องระวังกันดีๆนะครับเทคนิคถ้าเกิดว่าเกิดการ โอเวอร์ฮีต แล้วนะครับถ้าเกิดว่า run น้ำนะต่อกลวยเอากลวยมาสิช่างหมู ถ้าต่อกลวยนะมีหลายคน ส่งคลิปมาให้ผมดูไม่ไม่ต่อกลวยอะเอาน้ำเติมแค่เสมอมันดูไม่รู้เรื่อง มันต้องต่อกลวยแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำนะครับ ถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องแล้ว มันน้ำมันนิ่งอันนั้นคือจบปะเก็นฝาสูบน่าจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเติมน้ำปุ๊บ มีน้ำผุดตลอดไม่ว่าเครื่องเย็นเครื่องร้อนอันนั้นอย่างเบาๆนะก็คือปะเก็นฝาสูบเนี่ยอาจจะรั่วหรือไม่ก็หนักที่สุดก็คือฝาสูบแตกนะครับแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับรถที่เป็นฝาสูบอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับ Ford Ford Ranger นะทั้งตัวเก่าและตัวใหม่อันนี้ผมไม่นับ ที ซิก นะเอาเป็น Ford ดับเบิลยู แอล กับ Ford Common Rail รุ่นแรก ถ้าเกิดว่ามีอาการ overheat นะครับมีอาการ overheat แล้วจำเป็นที่จะต้องปรับ main ราวลิ้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้า main ราวลิ้นไม่ได้ปรับถ้าเกิดเราเอามาประกอบเลยประกอบวาง main เพลาราวลิ้นเนี่ยถ้ามือมันหมุนไม่คล่องสมมุติว่า เราเปลือยเลยนะเราไม่ได้ใส่วาล์วไม่ได้ใส่ตัว ลูกกระเดื่องกดวาล์ว เราใส่เพลาราวลิ้นเสร็จปุ๊บถ้าเอามือหมุนคล่องเอามือแตะๆมันก็หมุนเนี่ยอันนี้คือผ่านแต่ถ้าได้เอาประแจขันหรือว่าออกแรงหมุนเยอะๆมันถึงจะหมุนเนี่ยแสดงว่าเมนเพลาราวลิ้นเนี่ยมีอาการโก่งมีอาการดุ้งจำเป็นที่จะต้องส่งโรงกลึงเนี่ยปรับเมนเพลาราวลิ้นด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูฝาสูบอีกใบหนึ่งของ Ford Ranger ตัวแรกนะครับคันนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำอีกเหมือนกันนะเปิดฝาสูบแล้วถ่ายไว้อีกคลิปหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ลงแต่จะให้ดูฝาสูบก่อนว่ามันมีอาการยังไงนะ นี่ ฝาสูบ Ford Ranger นะครับของ Ranger ตัวแรกอะนะ บี ที ห้าสิบ ไม่โปร นี่นะไอตัวที่ดึงหัวฉีดออกยากๆโรงกลึงเนี่ยลองใส่แล้วนะตอนที่ผมรื้อเนี่ย น้ำแทงออกนี่เลยน้ำไหลออก ไปอาบหัวหมู นี่นะใสจนฝาสูบหมด ฝาสูบหมดดูยังไงดูร่องระหว่างตรงนี้นี่นะ ไม่สะดุดมือแล้วเพราะว่าเขากดลงเยอะ เขาลองใส่ดูนะครับลองใส่หน้าดูว่ามันจะยังใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมรูปไม่สะดุดมือแล้ว หมดแล้วนะครับ โรงกลึงแจ้งว่า ลองใส่ดูเฉยๆว่ามันจะจบไม่จบ ใส่ได้สภาพเนี้ยถ้าเกิดว่าประกอบคืนเนี่ยใช้ได้นะแต่ว่าปะเก็นต้องหนา แต่ว่าต้องรับสภาพอย่างหนึ่งคือความร้อนเนี่ยมาแน่นะครับ ความร้อนสูงกว่าปกติแน่นอนแล้วปะเก็นเนี่ยต้องเป็นปะเก็นสั่งตัด แต่ถ้าจะให้มันจบจริงๆ จำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนฝาสูบนะเปลี่ยนฝาสูบใหม่เลยจบแน่นอนนะครับคันนี้ ลองแล้วไม่จบนะฝาไม่รั่วนะแต่ว่า จบไม่ลงจบงานไม่ลงนะครับเพราะว่าใสจนฝาสูบหมดเนี่ยอาการเนี่ยคือฝาสูบหมดแล้วนี่นะ ดูชัดๆเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ใสออกเยอะเป็นมิลนะครับ ไม่จบสำหรับเรื่องระบบหล่อเย็นนะครับอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เนี่ยนะ หม้อน้ำตรงเนี้ยถ้ามันมีหม้อน้ำไอ้ประเภทที่ว่าเขียนว่าห้ามเติมน้ำยาหล่อเย็นเด็ดขาดอย่าไปใช้นะครับของมันห่วยไม่ได้เรื่องเพราะว่ามันกลัวน้ำยาหล่อเย็นผมทำคลิปให้ดูหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับน้ำยาหล่อเย็น ถ้าเกิดว่าไม่เติมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะไปย้อนดูกันได้แต่ละคลิปหล่อเย็นเนี่ยสร้างความเสียหายให้รถยนต์ได้เยอะมากนะครับสะสมเป็นมะเร็งนะให้ดูแลกันดีๆเปลี่ยนถ่ายทุกๆหนึ่งปีนะครับไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายบ่อยแล้วก็เน้นนะถ้าเปลี่ยนเป็นหล่อเย็นแท้ได้ดีมากนะครับหรือถ้าหาแท้ไม่ได้ให้ใช้เป็นยี่ห้อที่เขา นิยมอย่างเช่นพวกคาสตอนวาโบลีนอะไรเงี้ยนะไปหาซื้อกันเอาเองแล้วก็ซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้แน่ใจว่าไม่ใช่ของปลอมนะครับ วันนี้ฝากไว้สั้นๆเกี่ยวกับหล่อเย็นนะวิธีการดูฝาหม้อน้ำนะครับฝาหม้อน้ำดีฝาหม้อน้ำเสียเนี่ยเป็นยังไง โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ